สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ หลังจากที่พี่ป๋อมแป๋มได้ลงคลิปมีใครส่งกำลังแรงใจให้อีหลาบ้างนะคะเมื่อวานที่ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะพี่น้องคะ แล้วในวันเดียวกันนะคะ ก็มีการเปิดตัว พระเอกคนใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งกับบ่ได้เกินคาดที่เราคาดการไว้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีเหตุการณ์แบบว่าผู้บริหารมีพิรุธอย่างไร ผู้บริหารไปคอมเมนต์ เฟซของศิลปินท่านหนึ่ง ที่เป็นศิลปินอยู่ในเครือ หมอลำไอดอลของเฮียหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วเราก็เอ้า การโพสต์ พี่ออฟนี่พี่ออฟเนาะโพสต์ว่ารับสมัคร ผู้ช่วยคนขับรถหนึ่งตำแหน่งอย่างละหนึ่งตำแหน่งอย่างละหนึ่งตำแหน่งกัน มีงานตลอดทั้งปี ฮะ มีงานตลอดทั้งปีนี่เขาเริ่มเอะแล้ว หรือว่าจะมาเป็นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วเราไปเห็นอะไร ไปเห็นพิรุธพ่อนนท์เห็นพิรุธพ่อโจ คือไปคอมเมนต์แล้วก็เอ้ย หรือว่าออฟสุรพลเพชรบ้านแพงไหมหรือว่า นู่นนั่นนี่แบบ เขาก็เลยเกิดความว่า เอ๊ะ เอ๊ะใช่หรือเปล่า ในที่สุดก็เปิดเผยจนได้นะคะ พี่ออฟสุรพลนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ปีนี้พี่น้องคะมาเป็นพระเอกเป็นท้าวผาแดงนางไอ ปีนี้สาวน้อยลำเพลินโอสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเรื่อง ผาแดงนางไอ่นะคะ ซึ่งมีพี่ออมแอมเป็นนางเอก แล้วก็มีพระเอกใหม่ของเราคือพี่ออฟสุรพลนะคะ ซึ่งมาแทนตำแหน่งของพี่วัดศิวดล เพราะว่าพี่วัดศิวดลต้องมาช่วยวงสองนะคะพี่น้องค่ะจึงต้องมาซอยสาวน้อยลำเพลินโชว์โดยความสามารถด้วยศักยภาพที่ หลายอย่างของพี่วัดนะคะ เอาง่ายๆคืออยู่ตรงนั้นพี่วัดก็เป็นพระเอก คอมบอร์ดมาแล้วหลายปี มาตรงนี้พี่วัดไม่ได้เป็นแค่พระเอกค่ะพี่น้อง เป็นครู เป็นหัวหน้า เด็กน้อย น้องๆ เป็นครูฝึก เป็นพระเอกด้วยเหมือนเดิม พี่วัดศิวดลนะคะ หลายตำแหน่ง แล้วก็ได้พี่ออฟสุรพล มาแทนตำแหน่งที่ได้โยกย้ายกันนะคะ ซึ่งพี่ออมแปมกันรู้สึก สะอ่อน คือพี่ออฟกับพี่ออมแอมนี่เขาเป็นเพื่อนกัน เขาเป็นเพื่อนกัน เขารู้จักกันตั้งแต่นู่นสมัยแบบเป็นหมอลองหมอลำพี่ออมแอมเป็น FC พี่ออมแอมเด้พี่ออมแอมติดตามเด้ติดตามชีวิตว่าอุ้ยพี่ออฟพี่ออมแอมก็เป็น FC เป็น FC มาตั้งแต่เรียนอยู่มัธยม มากหลาย คือชอบเอกลักษณ์สองคนเนี้ยเขามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน พี่ออฟนี่สิเป็น ลำเพลิน เด่น การร้องหมอลำเด่น การร้องลายแห่สักการะเด่น พี่อ๋อมแอ๋มจะเด่นเรื่องการฟ้อน การฟ้อน การลำ ฟ้อน อ่อนช้อย แต่พี่ออฟก็จบการฟ้อนมาเด้ การฟ้อนค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งทุกสองคนนี้เขาการันตีด้วยผลงาน ด้วยภาพลักษณ์ ด้วยอีหยังเอกลักษณ์ ทุกอย่างคือลงตัวมาก เป็นคู่พระนางที่ลงตัวมากนะคะ แล้วก็ได้ไปเห็นคลิปที่พี่อ๋อมแอ๋มกับพี่ออฟฟ้อนเกี้ยวกันเมื่อคืน ไม่ได้ซ้อมใส่กัน แต่ลงตัวมาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิกลายเป็น อ.อุ๋งอิ๋ง อ.อ๋อมแอ๋ม อ.ออฟ ห้า อ. เพลงคายอ้อที่เราเห็นเนาะ ห้า อ. ค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่ อ. อ.อุ๋งอิ๋ง อ. อ๋อมแอ๋ม อ. ออฟ รวมห้า อ. นะคะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าลงตัว พี่ป๋อมแป๋มรู้สึกสะออน ลงตัว พี่ป๋อมแป๋มไม่รู้หรอกว่าพี่ออฟจะอยู่กับเรากี่ปี แต่รู้แค่ว่ามันลงตัวมากปีนี้ เพราะว่าอย่างน้อยก็ 1 ปีแหละ เพราะว่าศิลปินหมอร้องหมอลำแต่ละคนขึ้นวงไหนจะต้องอย่างต่ำ 1 ปีให้จบหนึ่งฤดูกาล แน่นอนว่าฤดูกาลนี้เจ้าภาพได้เห็นอะไรที่สวยสดงดงาม อ่อนช้อยเพียบพร้อมแน่ๆ นะคะ พี่ป๋อมแป๋มก็รู้สึกนั่นแหละ ชื่นชม ชอบ รู้สึกว่าเป็นคู่ที่ลงตัวมากๆ นะคะพี่น้องคะ และสิพาไปชมคลิปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมคลิป ก็เฮฮากัน เพราะว่าสิเป็นพี่บอย ศิริชัย ก็มาคอมเมนต์นะคะ ที่เห็นศิลปินหลายๆ คนที่ไม่อยู่ในเครือสาวน้อยนะคะ ที่เป็นของสังกัดอื่น แล้วก็หัวหน้าวง แล้วก็ศิลปินที่อยู่ในค่ายอื่น ก็มาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับพี่ออฟด้วยที่ได้มาอยู่ในอ้อมแขนของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ้อมแขนของพ่อโจ อยู่กับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อยู่กับพี่อ๋อมแอ๋มนะคะ พี่อ๋อมแอ๋มอีกคนหนึ่งที่ทำงานเต็มที่ เต็มที่นะคะ พี่อ๋อมแอ๋ม พี่ปันปัน พี่สุสายใย ถ้าเป็นวงสองกับพี่ฮอดดี้นะคะ พี่ป๋อมแป๋มกับพี่ฮอดดี้บ่เคยขัดงานเลยค่ะเด้อ ค่ะ สองพี่น้องคู่หยุมนะคะ บ่แม่นคู่พระนางเด้อค่ะ คู่หยุมค่ะ จังใดจังใดก็อย่าลืมไรนะคะ อย่าลืมไรพี่ป๋อมแป๋มครับ พี่ฮอดดี้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ แล้วก็ชื่นชมพี่วัดศิวดลมากๆ ชื่นชมจากใจแบบทำได้ทุกอย่าง เป็นพระเอก เล่นตลกก็ได้ เป็นพระเอกก็ได้ เป็นครูสอนเต้นก็ได้ 3 in 1 4 in 1 นะคะ ในคนคนเดียว สำหรับพี่วัดนะคะ หมอร้องหมอลำ หมอร้องหมอลำ ด้วยวัยวาระ ด้วยภาระ ด้วยหน้าที่ ด้วยความเหมาะสม หน้าที่บทบาทก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ก่อนพี่ป๋อมแป๋มมาเป็นหมอลำแรกๆ เป็นผู้ย่างนำก่อน แล้วก็มีโอกาสได้เหมือนเป็นนางเอก นางเอกสำรองนางเอก เพิ่นสิปั้นเป็นนางเอกนั่นล่ะเอาง่ายคือตอนอยู่รัตนศิลป์เพิ่นสิปั้นเป็นนางเอกนั่นล่ะ แต่ที่นี่ด้วยความแบบว่า ความนิสัยส่วนตัว เป็นคนตลก แม่สอนแม่เจี๊ยบนี่หัวหน้าเจี๊ยบทิติมา แม่ชวลา สอนเป็นนางเอกให้เป็นนางเอกได้ละ ให้เป็นนางเอกเลย แต่ด้วยความที่ พ่อกับบริมากว่า นางเอกต้องเป็นนางเอกจริงๆไหมเนี่ยเพราะรู้สึกเป็นว่านางเอกอ่ะก็ต้องเป็นวาดนางเอกจริงๆสิไม่ใช่ตลกตะแลงเหมือนเราเราเป็นนางร้ายได้นะเราเป็นตลกได้แต่เราเป็นนางเอกไม่ได้ ก็เลยไปฝืนไปเขาเรียกก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะไป เขาเอ่ยว่าอย่างย้อนแย้งกับการที่เพิ่นปั่น ว่าอยากเป็นตลกอยากเป็นนางร้ายไปสิพอมาอยู่สาวน้อยคือตอบโจทย์มาก พี่ป๋อมแป๋มไม่เป็นนางร้าย ตลอดแสดง MV แสดง MV รับบทก็ร้ายแบบ รู้สึกว่าเข้ากับจริตตัวเองมากพี่ป๋อมแป๋มก็คิดว่าพี่ป๋อมแป๋มมาถูกที่นะแต่แค่ เวลาของพี่ป๋อมแป๋มมันยังไม่ แบบลงล็อกเป๊ะอย่างสิไหมคะยังเชื่อมั่นว่าต้องมีเวลาเป็นของตัวเอง ยังเชื่ออยู่นะคะพี่น้องคะเข้ากับอยู่ในความ เขาเรียกอะไรนะความคาดหวังวาดฝัน มีจินตนาการว่าอย่างน้อยการที่เราจะก้าวไปข้างหน้านี่มันมีสิ่งที่ดีๆรออยู่นะ เข้าต่อให้กำลังใจตัวเองเด้อุ้ยจะเป็นเฮ้ยมโนใช่ค่ะมันคือความมโนไปข้างหน้าแต่เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองว่าถ้าเราพัฒนาขึ้นเราจะเจอสิ่งดีๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ จะใช้จังไดค่ะสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปพระนางฟ้อนเกี้ยวกันนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ส่งท้ายกันแล้วกันค่ะ